ครับก็ คืนนี้นะฮะผมก็ได้ เปลี่ยนถ่ายน้ำปลานะครับ ปลาหมอไทยพันธุ์ชุมพรนะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนน้ำดึกนิดนึงนะฮะเพราะไม่ค่อย ว่างนะครับ ก็ว่างจริงๆฮะตอนนี้ประมาณ สัก สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยสว่างนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปวัดขนาด ไซส์ปลานะครับว่าตอนนี้อายุ 2 เดือน นะครับปลาจะมีความยาวเท่าไหร่แล้วนะฮะ ตักขึ้นมาได้นะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ จะมาวัดขนาดกัน นะครับ มาที่มีแสงสว่างนิดนึงนะครับ อันนี้อยู่บน เก้าอี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ผมเตรียมตลับเมตรไปแล้วนะ นะครับ จาก หัวปลายันหางปลานะครับก็ประมาณ เกือบ5 นิ้วนะครับหรือ12 เซนนะครับ อายุ2 เดือน หน่อยๆนะครับ ตอนนี้เดือน 8ผมปล่อยปลาประมาณเดือน 6นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ ความยาว ถึงปลายหางนะครับก็5 นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับ ก็เกือบ2 นิ้วนะครับปลาค่อนข้างเจริญเติบโตได้ดีนะครับ โอเคนะฮะ ก็2 เดือนนิดๆนะฮะผมจะมาอัปเดต นะครับไทม์ให้อีกครั้งนะครับกรณีผมเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ นะฮะเดี๋ยวเราจะ เอาน้ำ นะครับน้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะปล่อย ปลาลงบ่ออีกครั้งนะครับ ปกติปลานะครับ ถ้าเป็นท้องตลาดทั่วๆไปนะฮะ ก็จะจับกันอายุประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ผมจะปล่อยน้ำเข้านะฮะ ครับก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งนะครับ ในการ เปลี่ยนถ่ายน้ำครั้งต่อไปนะครับ ก็ราวๆ7 วันนะครับ ก็จะอัปเดตให้ทราบกันนะครับ ว่าความโตของปลานะครับ จะโตแค่ไหน นะครับ สวัสดีครับ